สวัสดีครับ สวัสดีครับ JT ฟาร์ม ฟาร์มนกกระจอกเทศจังหวัดสุรินทร์ครับผม มื้อนี้ <coughs> ทาง JT ฟาร์มเฮาจะมาอัปเดตนกกระจอกเทศครับผม นกคู่ที่ไปเอามาวันที่ 8 พฤศจิกาครับผม นี่ครับผม 8 พฤศจิกายน 2566 ครับผม ที่ผมไปเอากับแม่บ้านเนาะครับผม ก็ได้เอาขึ้นมา ตอนนี้ก็นกอยู่ในฟาร์ม JT ฟาร์มของเฮามาได้ประมาณ 20 มื้อแล้วครับผม มื้อนี้วันที่ 29 ครับผม อัปเดตครับ อัปเดตนกที่มาอยู่เนาะครับผม ตอนนี้น้องก็อยู่ดีกินดีแล้วครับผม ได้กินอาหารตามที่ทางฟาร์มเฮาจัดแจงให้นะครับ เช้าแลง เช้าแลงครับผม ก็เลยว่า เออ มื้อนี้อารมณ์ดีๆ นกกินอาหารดีแล้วครับผม ก็พอดีตอนน้องมาใหม่ก็ยังกินอาหารยากๆแหน่จักหน่อยอยู่ครับ ก็คือหนึ่ง บ่คุ้นอาหาร บ่คุ้นอาหาร อาหารที่ทางฟาร์มเฮาเลี้ยงเนาะ สอง บ่คุ้นคอกใหม่ สาม บ่คุ้นอากาศพื้นที่คอก แล้วก็สิ่งแวดล้อมครับผม ก็เลยให้น้องปรับตัวบ่ทันได้ ก็ตอนนี้เข้า 20 มื้อแล้วก็ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีครับผม การกินอาหารก็ดีครับผม นกกระเต่งกระตึงขึ้นแล้วครับผม ตุ้มน้อง นกตัวน้อยของเฮาครับผม ตัวเมียนี่ครับ ที่ว่ากินอาหารบ่ค่อยดีเนาะ เพราะเขามามีการเดินทาง เขาก็อาจจะเครียดแหน่จักหน่อยครับผม ตอนนี้กินอาหารดีแล้วครับผม นี่ก็เลยจะมาถ่ายอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งครับผม นกคู่นี้ก็อยู่ประมาณ ตอนไปซื้อมาเพิ่นบอกอยู่ว่าอายุ 1 ปี 6 เดือนครับผม ตอนนี้ก็ 1 ปี 6 เดือน ก็เอาตามความจริงที่เพิ่นบอกเนาะ 1 ปี 6 เดือนเฮาก็ซื้อมา แล้วบัดทีนี้ก็ ตอนนี้ก็มาบวกอีก 20 มื้อก็ 1 ปี 6 เดือนกับ 20 วันครับผม อันนี้ก็ตอนเอามาทีแรกน้องเขาก็บ่คุ้นเลยครับผม ก็คือแบบบ่ให้เข้าใกล้เลยครับ ตอนนี้น้องก็อารมณ์ดีแน่แล้ว ก็เริ่มก็เข้ามาหาคนแหน่จักหน่อยครับผม ทางฟาร์มเฮา ทางผม ผมก็ได้มีประสบการณ์ในการเลี้ยง การรักษา การซื้อนก การดูแลนก การ เขาเอิ้นว่าหยัง ก็อาจจะมีประสบการณ์อยู่ที่ดีนะครับผม ก็สามารถเฮ็ดให้นกที่มาใหม่ก็สุขภาพแข็งแรง ก็กินอาหารดีขึ้นมาเรื่อยๆครับผม นกแคระๆ นกหยังที่เอามาใหม่ก็ต้องใช้เวลาจักหน่อยครับผม ในการดูแลเขาครับผม มาเบิ่งตัวผู้ครับผม ในการดูแลนะครับผม หนึ่ง เฮาก็ต้องให้อาหาร <coughs> ถ้าสมมุติว่าเอาจั่งซี้ครับผม ผมจะแนะนำ เพื่อนๆ พี่ๆ เนาะ การซื้อนกมาจากฟาร์มใดก็ซ่ามครับผม หนึ่ง การซื้อนกมาจากฟาร์มใดก็ซ่าม การที่เอาเข้ามาในฟาร์มเฮา คันนกบ่กินอาหารนะครับเนาะ อันนี้ก็จะเป็นประสบการณ์ เดี๋ยวผมจะเล่าสู่ฟังนะครับผม หนึ่ง เฮามาเอาลงคอกแล้วมื้อหลังมาก็คือเฮาให้อาหารเขาครับผม ถ้าเกิดว่านกบ่กินอาหาร วิธีการแก้ก็คือให้เฮาไปซื้อหัวอาหารครับผม ก็โทรถามเจ้าของก่อนเก่าก่อนครับว่านกเขากินอิหยังมาก่อนเนาะ เฮาต้องฮู้จักก่อนนะครับผม บางคนอาจจะเลี้ยงได้ใส่หญ้าอย่างเดียว บางคนอาจจะใส่ฮำอย่างเดียว หรือว่าบางคนอาจจะเลี้ยงอาหารหลากหลายครับผม วิธีการแก้ก็คือ หนึ่ง ไปซื้อยาวิตามิน B12 ครับ ลดความเครียดนะครับผม ผสมน้ำหรือว่าใส่บัวรดน้ำลงไปให้กับอาหารครับผม สอง ให้เป็นอาหาร ให้เป็นหัวอาหารครับ เฮายอมลงทุนซื้อหัวอาหารเด้อครับเด้อ ซื้อหัวอาหารใหม่ๆ จักถุงหนึ่งครับผม จะเป็นยี่ห้อตามท้องตลาด หรือว่ายี่ห้อหยังก็ตามครับผม แล้วก็เอามาให้เขากินครับ แล้วก็ให้ทีละประมาณกิโลหนึ่งครับ อย่าเพิ่งไปให้หลายครับผม ผสมกับไบโอ ยาแก้ไข้ ยาแก้เครียดครับผม ผสมอ่อนๆ ลง อย่าให้เปียกครับผม พอให้เป็นซุ่มนะจักหน่อยครับผม แล้วก็เทให้เขา แล้วก็นั่งเบิ่งครับผม เฮา นกใหม่เข้ามา หนึ่ง เขาจะบ่กินอาหารเลยครับผม เขายังตื่นยังระแวงเนาะครับผม เฮาก็ต้องให้เป็นพวกอาหารที่มีโปรตีนสูงๆ ครับผม อย่างเช่นหัวอาหารนะครับผม อย่างเช่นหัวอาหารเนาะ อาจจะเป็นแบบผงหรือว่าเป็นแบบเม็ดก็ได้ครับผม ก็มาล่อเขากินก่อนครับผม ซึ่งคันเขาบ่ทันกินมื้อแรกมื้อสอง เขาก็ยังบ่ทันกิน อาจจะเป็นมื้อสาม เขาอาจจะเริ่มกินครับผม แต่ว่าอาจจะกินน้อยเนาะ หลังจากนั้นก็สิค่อยกินมาเรื่อยๆ กินหลายขึ้นมาเรื่อยๆ ครับผม คันเป็นหัวอาหารเด้อครับเด้อ คันในกรณีใหม่ คันไปเอาเป็นหญ้าเป็นหยังล่อเลยก็ส่วนมากบ่ค่อยกินครับ หนึ่งก็ยังตื่นยังครับผม ยังตื่นคักอยู่ครับผม ครับ สำหรับในการล่อเฮาก็ล่อไปเรื่อยๆ ครับผม จั่งตัวนี้ตะกี้บ่เข้ามาใกล้คนนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเข้ามาใกล้ครับผม เพราะว่าผมให้อาหารซุมื้อเขาก็จำผมได้ครับผม ก็เวลาให้อาหารผมก็นั่งเบิ่งเขาครับ บางทีก็มานั่งให้ความคุ้นชินอยู่ในคอกครับผม ทีนี้ผมก็เด็ดหญ้าเนเปียมาให้เขาจิกเล่นครับ เขาก็เริ่มจิกเล่นจิกมือแน่ครับผม การล่อนกเนาะครับผม ล่อเพื่อที่จะให้เคี่ยง ให้ทำความรู้จักกับผู้ใหม่ๆ ให้ทำความรู้จักกับเจ้าของใหม่ครับผม เฮาก็ต้องมีการล่อเขานะครับผม สำหรับตัวนี้ก็จะเป็นสายคอน้ำเงินเนาะครับผม อันนี้เพิ่นว่านก 1 ปี 6 เดือน นกเขาเคยอยู่นำกันมาแล้วล่ะครับผม แต่ว่าพอแต่มาอยู่นำคอกเฮาก็คือว่าตัวผู้เขาไล่ตัวเมียครับผม สาเหตุที่ผมได้กั้นคอกไว้เนาะ ตัวผู้เขาไล่ตัวเมียก็เลยต้องแยกไว้ก่อนครับผม เพราะว่าหนึ่ง นกยังเป็นนกน้อยครับผม นกปี 6 เดือนนี่ยังเป็นนกน้อยครับผม คันนกไล่กันจั่งซี้ วิธีแก้ก็คือง่ายๆ ครับผม นี่ ซื้อตะแกรงกับเสามาแล้วครับผม สมมุติว่าผู้ใดมีคอกที่ว่า คอกที่ว่าเป็นคอกใหญ่แล้วเนาะ บัดทีนี้นกมันไล่กันครับผม เฮาก็ต้องเบิ่งครับผมว่านกมันไล่กันขนาดไหน คันมันไล่เตะตัวเมียคักน่ะ เฮาสมควรแยกครับผม แยกไว้เพื่อหยัง เพื่อที่เป็นการลดปัญหาของการเกิดการตายครับผม เพราะว่านกกระจอกเทศคันเวลาไล่เตะกันนี่ก็คือเตะเอาเป็นเอาตายคือกันครับ คันมื้อหนึ่งสองมื้อสามมื้อ ผมให้บ่เกิน 3 มื้อครับ คัน 3 มื้อยังไล่น่ะ มื้อที่ 4 ควรแยกเลยครับผม บ่ควรให้เอาไว้คือเก่าเนาะครับผม ควรแยกครับผม ต้องแยกไว้ เพราะว่าคันปล่อยไว้เนี่ยก็คืออาจจะเกิดความสูญเสียครับ ตัวเมียอาจจะตายไปได้ครับผม เพราะว่าหยังว่าติ คันนกมันไล่ตลอดจั่งซั้น แสดงว่าตัวผู้เขาขึ้นแล้วตัวเมียเขาบ่ทันยอม หรือว่าตัวผู้เขาหวงพื้นที่ หรือว่ามันก็หลายๆปัจจัยครับ เฮาสิว่าแต่นกขึ้นนกเป็นสัตว์บ่ได้ครับผม ว่าหนึ่งนกกระจอกเทศในการไล่กันน่ะ หนึ่งอาจจะเกิดจากสาเหตุในการ หนึ่งหวงอาหาร สองหวงพื้นที่ สามอยากอยู่ตัวเดียวครับ เฮาต้องมาแยกแยะประเด็นพร้อมครับ บ่แม่นว่านกไล่เตะในนี่คือนกขึ้นนกเป็นสัตว์ บ่แม่นครับ เฮาต้องเบิ่งหำเขาเป็นหลักครับผม หำเขาก็คือกระโปกหำอยู่ข้างหลังครับ คันบ่ส่ำกำปั้นหรือว่าบ่ส่ำบักแตงกวา หรือว่าบ่ส่ำแขนก็คือนกบ่ทันได้ขึ้นหรอกครับ อาจจะไล่ผสมไล่เล่นซื่อๆ แต่ว่าคันไล่เล่นซื่อๆ นกมันเตะพร้อมเด้ครับผม มันเป็นสัญชาตญาณครับ คันพอถ้าเฮาแยกไว้จั่งซี้ มันก็ลดความสูญเสียในการสูญเสียเลยครับ ก็หนึ่งก็เฮ็ดให้นกแข็งแรง สองเฮ็ดให้นกมีสุขภาพดีครับผม เพราะว่ามันอยู่คนละคอก แต่ว่าเฮาบ่ทันได้ปล่อย เฮาแยกไว้ รอจนกว่านกมันจะสั่นปีกครับผม คันนกสั่นปีกแล้วมันก็นกเป็นสัตว์ แล้วตัวผู้พร้อมตัวเมียพร้อมก็คือปล่อยใส่กันใส่ใหม่ก็ได้ครับ เฮาก็แค่รื้อตะแกรงออก ในการรื้อตะแกรงออก ถ้าเกิดว่าในการรื้อตะแกรงออก คือเฮาออกแค่ช่องเดียวครับผม เอาออกช่องเดียวแล้วการให้อาหารก็ให้คือเก่าครับผม ให้ไว้ตรงกลางคือเก่าครับผม เวลานกมันเข้ามาหากัน ตัวเมียมันก็สิแล่นหลบไปช่องพุ้น แล่นสลับกันไปนะครับผม เอาง่ายก็คือเขามีหม่องหลบหม่องหลีกครับผม เฮาก็ดีครับผม เวลามันขึ้นแฮงๆ มันก็ต้องนั่งให้ตัวผู้ผสมครับ เพราะว่ามันเป็นปกติของธรรมชาตินกครับผม ให้เบิ่งอีกคู่หนึ่งครับ นี่คู่นี้ก็คือตัวผู้พ่อฟิลิปกับตัวเมียแม่ทองหยิบทองหยอดนะครับผม ก็ยังขึ้นคือเก่าครับ ก็ยังไล่คือเก่า แต่ว่าแม่ทองหยิบทองหยอดเขาก็นั่งให้แล้ว แต่ว่าตัวผู้ก็ยังขึ้นบ่ทันได้ครับผม ว่าตัวผู้ก็คือเป็นนกใหม่ นกพร้อมผสมใหม่ครับผม ตอนนี้ก็คือเขาให้ขึ้นแล้ว แต่ว่าก็ยังขึ้นบ่ทันได้เป็น ก็ขึ้นสองเทื่อสามเทื่อแล้วครับผม แต่ว่าก็นั่งหลอกหงายหลังอยู่ครับ อันนี้เขาเอิ้นว่านกใหญ่เนาะครับ นกใหม่ครับผม แต่ว่าพ่อทองหยิบเขาก็ยังไล่ เขาก็ยังไล่ตัวเมียคือเก่าครับผม ก็ไล่เพื่อที่จะได้ขึ้น แต่ว่าก็บ่เป็นหยัง คอกนี้เป็นหยังคือบ่กั้น เพราะว่าหนึ่งพ่อฟิลิปเขาขึ้น สองแม่ทองหยิบแม่ทองหยอดเขาเป็นสัตว์แล้วครับผม ผมจะพาไปเบิ่งการเป็นสัตว์ของนกกระจอกเทศครับผม อันนี้โดยปกติก็คือบ่สั่นปีกกันบ่ครับ เดี๋ยวผมจะย่างเข้าไปหาเขาเนาะ นี่ครับ เริ่มสั่นปีกแล้วครับ อันนี้คืออาการนกขึ้นครับ <laughs> อันนี้คือนกขึ้นนกเป็นสัดครับผม ก็คือตัวเมียเขาจะสั่นปีกแบบนี้ เพราะถ้าเขาสั่นปีกแบบนี้ ตัวผู้เขาก็ขึ้นด้วยกันครับผม แต่ว่าที่นี่เขาก็สิรำแพนเพื่อที่อยากผสมครับ แต่ว่าตัวเมียบ่ทันยอม เฮาก็บ่จำเป็นต้องไปกั้นคอก คือจั่งคอกนี่เนาะครับนี่ ก็จั่งคอกนี่ เฮาบ่จำเป็นต้องไปกั้น เป็นหยังเขาบ่กั้น เพราะว่าเวลานกมันไล่กันน่ะ คอกมันใหญ่อยู่แล้ว มันก็มีหม่องหลบครับผม บัดทีนี้การสูญเสียมันก็เกิดน้อย เพราะว่านกมันขึ้นแล้ว มันก็ยังมีโอกาสนั่งลงครับผม นั่งลงให้ตัวผู้ผสม คันได้ผสมครั้งหนึ่ง หรือว่าคันได้เสียสาวแล้วก็คือเขาจะรู้ครับผม เพราะถ้าเขารู้ว่าเขาได้เสียสาว หรือว่าได้เป็นผัวเป็นเมียกัน การไล่เตะกันมันก็จะลดปัญหาลงเรื่อยๆ เรื่อยๆ ผลสุดท้ายเขาก็เข้าคู่กันได้เองครับ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคเล็กๆ น้อยๆ ก็ฝากไว้ให้พ่อแม่พี่น้องผู้ที่สนใจที่ขี้คร้านอ่านเนาะครับผม ขี้คร้านอ่าน ขี้เกียจอ่านในเน็ต ในยูทูบ ในเน็ต ในไอ้ เขาเอิ้นว่าหยังก็ กูเกิลนะครับผม คร้านอ่านเนาะครับ เพราะส่วนมากจะเป็นการเขียนบรรยายครับผม บัดทีนี้เฮาก็มาเว้าเป็นให้สู่ฟังดีกว่า เพราะตอนนี้ก็แค่เปิดทีวีแล้วเข้ายูทูบแล้วก็เบิ่งฟังผมเว้าไปจั่งซี้ ก็เป็นการเก็บความรู้ครับผม เพราะว่าผมให้ความรู้เนี่ยก็คือให้เป็นความรู้จริง ให้เป็นสถานการณ์จริง เป็นประสบการณ์จริงจากที่ผมเลี้ยงประมาณ 5 ถึง 6 ปีแล้วครับผม เมื่อนกขึ้นเขาจะเป็นลักษณะนี้ครับผม เดี๋ยวเขาก็จับคู่กันได้ครับผม ก็มีการเตะกันไล่กัน มันก็เป็นปกติเด้อครับเด้อ พ่อแม่พี่น้อง สำหรับผู้ใดที่ว่า นกบ่ทันได้เป็นสัด นกคือบ่ขึ้น นกคือบ่ผสม อันนี้เฮาก็ต้องบอกพี่น้องแหน่จักหน่อยว่า นกกระจอกเทศในการซื้อขายกันน่ะ การขนส่งนะครับผม การขนส่ง การซื้อขาย การขนส่งกันก็คือหนึ่ง จากสมมุติผมอยู่จังหวัดสุรินทร์ครับผม ย้ายไปทางเชียงใหม่ เชียงราย หรือว่าย้ายไปจังหวัดภาคกงภาคกลาง หรือว่าลงภาคใต้ หนึ่ง เขาเป็นสัตว์เลี้ยง เฮาก็ต้องให้เวลาเขาครับผม หนึ่ง เฮาต้องให้เวลา เพราะว่าเขาเป็นสัตว์เลี้ยง หนึ่ง เขาต้องไป หนึ่ง เอาง่ายๆ เนี่ย <laughs> เว้าแต่คำเก่า หนึ่งก็คือเขาขึ้นรถในการเคลื่อนย้าย ต้องใช้เวลาอยู่เทิงรถ สอง ไปเจอคอกใหม่ สาม ไปเจอคนเลี้ยง สี่ ไปเจออาหารครับผม ห้า ไปเจอภูมิอากาศที่ว่ามันบ่คือกันครับผม แต่ละมื้อแต่ละเว็น แต่ละอากาศ แต่ละพื้นที่มันบ่คือกันแม่นบ่ครับ เพราะตอนบ่คือกัน นกไปถึงเขาอาจจะเกิดความเครียดนะครับ ผมถึงบอกว่าการย้ายนกใหม่ การย้ายนกไปที่ใหม่ควรมียาวิตามิน BO12 เพื่อที่ให้เขากิน เพื่อเป็นลดการคลายเครียด เพื่อลดการคลายเครียดในการขนส่ง ในการที่เขาไปปรับพื้นที่สถานการณ์ใหม่เนาะครับผม แต่ว่าก็บ่ต้องเป็นห่วงครับพี่น้อง นกใหม่ นกที่ย้ายไปสถานที่หม่องใหม่ๆ ของลูกค้าของเจ้าใดก็ซ่าม เพื่อนๆ ก็ซ่ามที่ว่านั่นก็อย่าเพิ่งจะกังวลครับผม เลี้ยงให้อิ่ม เลี้ยงให้นกกินอาหารให้ได้ก่อนครับผม คันนกกินอาหารได้ เดี๋ยวผลสุดท้ายเดี๋ยวเขาก็เรื่องครับ ใช้เวลา ห่าลางโตก็ มันก็มีเวลาเฉลี่ยอยู่ครับ เริ่มจากห่าลางโตอาจจะเป็น เป็นเดือนเด้อครับ ตามที่ผมเคยเจอมา เป็นเดือน ห่างโตเป็น 2 เดือน 3 เดือน ห่างเทื่อก็โตเขา 7-8 เดือนครับผม ต้องให้เวลาเขาครับผม คันถึงเวลานั้น คันครบปีแล้วนกบ่ทันได้เป็น แสดงว่ามันต้องมีปัญหาแล้วครับ หลังจากนั้น คำว่ามีปัญหา เฮาก็อย่าเพิ่งไปตีตนตีพายหยังครับผม เฮาต้องไปเช็คต้นทางเฮาก่อนว่านกที่ได้มานี่ เป็นนกอายุหรือว่าเป็นนกน้อยครับผม บ่แม่นว่าได้นก 5 เดือน 6 เดือน ได้นกปีหนึ่งมา บัดทีนี้มาเลี้ยงไว้แค่บ่ถึงปีก็สิอยากได้ไข่ มันก็เป็นไปบ่ได้เด้อครับ เฮาต้องมาบวกเบิ่งอายุนกก่อนครับผม หรือว่านกไข่แล้วจั่งซี้ครับ เขาว่า 5 ปี 6 ปี 10 ปีจั่งซี้ เฮาก็ต้องมาเบิ่งว่านกมันไข่อีหลีบ่ คันมันไข่แล้วเฮาก็ต้องให้เวลาเขาครับ คันเป็นนกไข่จั่งใดเขาก็ต้องไข่ครับผม ตามที่ผมเคยประสบเจอที่เป็น เขาเอิ้นว่าเป็นประสบการณ์เนาะครับผม นกแต่ละปีไข่บ่คือกันครับพี่น้อง ปีนี้พี่น้องอาจจะว่าได้หลาย ความหมายได้หลายอาจจะได้ 50 ถึง 70 ถึง 80 ปีต่อโตนกเนาะครับผม ปีหน้าเจ้าอาจจะได้ 30 ถึง 40 ก็ได้ครับผม อันนี้เฮาเป็นการการันตีเลยบ่ได้นะครับ ว่านกมันต้องไข่ปีละ 80 ปีละ 70 ตลอดครับผม มันก็บ่แม่นครับผม มันก็แล้วแต่ปีครับผม ปีนี้ไข่หลาย ปีหน้าไข่น้อย ปีนี้ไข่น้อย ปีหน้าไข่หลาย ให้คิดไว้ส่ำนี้แหละครับผม มันจะสลับปีกันครับ บ่แม่นว่าจะได้หลายทุกปีครับ นกกระจอกเทศเขาไข่ใบใหญ่เนาะครับผม เวลาเขาไข่ใบใหญ่เขาก็ต้องการโปรตีนในร่างกายหลายครับผม จำพวกโปรตีนเปลือกหอย โปรตีนปลาป่น โปรตีนแคลเซียม โปรตีนเปลือกไข่ครับผม เพราะฉะนั้นเฮาก็ต้องมีวิธีในการจัดการให้ดีๆครับผม อันนี้นกผมก็เริ่มคุ้นกับผมแล้วครับผม อันนี้ผมย่างมาเขาก็ย่างนำก้นครับผม ย่างตาม ย่างฟังเสียง แต่ว่าก็มีการตื่นอยู่ครับผม เฮาก็ต้องคอยทำความรู้จักเขาไปเรื่อยๆนะครับผม เพราะว่าอันนี้มันก็เป็นแค่อายุ อันนี้มันก็เป็นจากเอามาวันที่ 18 มื้อนี้ก็ประมาณวันที่ 29 นะครับผม มันก็แค่ประมาณ 20 มื้อครับผม 20 มื้อได้ส่ำนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับผม มีโอกาสอีก โอ้ย อีกโดนครับผม แต่ว่าคู่นี้ก็จำหน่ายได้ครับผม ผู้ใดอยากได้ก็สามารถกิ้งก้างโทรมาติดต่อสอบถามได้ หรือว่าทักอินบ็อกซ์ หรือว่าคอมเมนต์ไว้ หรือว่าขอเบอร์โทรไว้ครับผม ผมจะใส่เบอร์โทร หรือว่าใส่ไอดีไลน์ไว้เด้อครับ ทักเข้ามาครับผม ผู้ใดสนใจคู่นี้ปล่อยให้ได้ครับผม ราคาก็มาคุยกันครับผม นก 1 ปี 6 เดือนครับผม สำหรับ EP นี้เฮาก็มาให้ความรู้ประมาณนี้เนาะครับผม เดี๋ยว EP หน้าเดี๋ยวผมได้สาระดีๆ มีสาระดีๆ มาเว้าสู่ฟัง เดี๋ยวผมก็จัดการ เดี๋ยวจัดการอัปเดตให้อีกรอบหนึ่งไว้ให้พ่อแม่พี่น้องผู้ที่กดติดตามไว้เบิ่ง เพื่อศึกษาหาความรู้ เพื่อเป็นประสบการณ์ เพื่อเป็นความรู้ไว้เกี่ยวกับอยาก อันเที่ยเพิ่นพร้อม พ่อแม่พี่น้องเพิ่นพร้อม เพิ่นก็สิได้ทักเข้ามาหา เพื่อที่จะหานกไปเลี้ยงนะครับผม สัตว์เศรษฐกิจชนิดใหม่ สัตว์เศรษฐกิจชนิดใหม่ นกกระจอกเทศ สายคอน้ำเงิน และก็สายคอแดงที่ JT ฟาร์มของเราก็มีจำหน่ายนะครับ ถ้ายังไงก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับผม ครับ EP นี้ขอสวัสดีครับผม เอา บ่ได้ปิดบ่ สวัสดีครับ